สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ มาในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของเควินดูแรนต์กันหน่อยครับ ต้องบอกว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเควินดูแรนต์ตลอดการเล่นอาชีพเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นการเล่นที่พิสูจน์แล้วครับว่าเขาเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกณขณะนี้ครับ แต่ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับเควินดูแรนต์นะครับผมขอเล่าข่าวเล็กๆน้อยๆก่อนที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเรื่องของ NBA All Star นั่นเองครับที่ได้มีการโหวตนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ All NBA Team นะครับอันนี้ผมขอบอกถึงความแตกต่างเลยนะ NBA All Star เนี่ยคือให้มีคนดูโหวตด้วยใช่ไหมแต่ว่า All NBA Team เนี่ยเหมือนกับว่ามีแต่คนที่อยู่ในวงการ NBA นะมาโหวตกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่สนความนิยมก็คือดูแบบว่าเรื่องของสถิติแล้วก็ performance ในการเล่นอย่างเดียว หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดในฤดูกาลนั้นนะครับอย่างตรงนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือชุดที่ 3 นั่นเองครับก็จะมีรูดี้โกแบร์จิมมี่บัตเลอร์พอลจอร์จแบรดลีย์บิลแล้วก็ไคลี่เออร์วิงนะครับส่วนชุดที่ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นชุดที่2นะฮะก็จะมีเดเมียนลิลลาร์โจเอมบีดคริสพอลจูเลียสแรนโดแล้วก็เลบรอนเจมส์ครับซึ่ง นี่เราไม่ได้เห็นเลบรอนเนี่ยตกลงมาอยู่ชุด2เนี่ยนานมากแล้วนะครับคือย้อนไปตั้งแต่สมัยที่เลบรอนยังอยู่คลีฟแลนด์อยู่เลยครับคือปี 2005 กับปี 2007 แต่บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้าอย่างปี 2019 เนี่ยตัวเลบรอนยังตกไปอยู่ที่อันดับที่ 3 เลย หมายถึงว่าอยู่ทีม All NBA ชุดที่ 3 เนี่ยแต่ว่าในปีนั้นเนี่ยพูดถึงเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้พูดได้เต็มปากนะครับเพราะว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บแล้วก็ตัวทีมเนี่ยมันเละเทะไปหมดเลยครับก็คือไม่ค่อยได้ลงเล่นนั่นแหละมันก็เลยเหมือนกับว่าปีนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงของเลบรอนอะไรแบบนี้อันนี้คือติ่งเลบรอนเขาบอกมาแบบนั้นนะแล้วก็ชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดใน NBA อันดับหนึ่งนะครับก็มีจานิส อันเทโตคุมโปนิโคลาโยคิชสตีเฟนเคอรีลูก้าดอนชิตแล้วก็คาวายเลโอนาร์ดครับซึ่งตรงนี้นะครับหลังจากที่มีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยก็เกิดความไม่พอใจของแฟนๆหลายส่วนเลยครับก็คือแบบว่าเอ้ยบางคนเนี่ยมันควรไปอยู่อันดับหนึ่งหน้าบางคนไปอยู่อันดับ 3 อะไรแบบนี้นะครับอย่างทางด้านของลูก้าดอนชิตครับที่หลายคนมองว่าควรจะไปอยู่ชุดที่2ครับและเอาเดเมียนลิลลาร์ขึ้นมาแทนเพราะว่าเดเมียนลิลลาร์นั้นน่าจะฟอร์มดีกว่าครับแล้วก็เป็นคนที่แบกทีมดีกว่าเยอะเลยส่วนลูก้าเนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเขาเล่นไม่ดีเลยนะครับเพิ่งจะมาเล่นดีในช่วงกลางฤดูกาลจนมาถึงช่วงท้ายเองทีนี้เพื่อความกระจ่างชัดนะครับผมก็เลยเอาตัวสถิตินะครับของลูก้ากับเดเมียนลิลลาร์ดตลอดทั้งฤดูกาลปกตินะมาเทียบกันดูซึ่งถ้าหากว่าเราดูตามสถิตินะครับเดเมียนลิลลาร์ดเนี่ยทำแต้มมากกว่าลูก้า1ครับแล้วก็เสีย turnover น้อยกว่าลูก้าอีก 1 อีกด้วยครับแต่ว่าสิ่งที่ลูก้าทำได้ดีกว่านั่นคือเรื่องของ assist ครับแล้วก็เรื่องของเกม rebound อย่างไรก็ตามครับเรื่องของความแม่นยำเนี่ยสองคนนี้พอดูค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็พอๆกันนะคือแทบจะเท่ากันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเอาเดเมียนลิลลาร์ดขึ้นมาอยู่ที่ทีมหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับแต่ตรงนี้สาเหตุหลักที่ผมมองว่าเขาอยากให้เดเมียนลิลลาร์ดขึ้นมาติดชุดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเดเมียนลิลลาร์ดเล่นดีมาหลายปีแล้วครับแต่ว่ามีโอกาสติดชุดแรกเนี่ยเพียงแค่ปี 2018 เท่านั้นแล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะได้รับรางวัลเยอะมากกว่านี้ครับเอาง่ายๆว่ามีคะแนนสงสารเข้ามาช่วยแต่สำหรับคนที่น่าสงสารมากที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เดเมียนลิลลาร์ดนะครับแต่ว่าเป็นเจสันเททัมนั่นเองครับที่ตัวเขาเนี่ยไม่ติด All NBA ทีมเนื่องจากตัวเขาเนี่ยแบบว่าลงเหมือนกับว่า 2 ตำแหน่งครับท่านผู้ชมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผลโหวตของเจสันเททัมเนี่ยเยอะกว่าไค ลี่เออร์วิงนะครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็นได้ทั้งการ์ดแล้วก็เป็นได้ทั้ง forward ซึ่งไอคะแนนโหวตที่ได้จาก forward เนี่ยมันเยอะกว่าการ์ดครับมันก็เลยกลายเป็นว่าผลโหวตของเขาเนี่ยเอาอันที่เป็น forward ก็แล้วกัน ทีนี้พอไปดู ranking ของ forward เนี่ยเขาเสือกไม่ติดครับแต่ถ้าหากว่าเอาคะแนน ranking ของการ์ดน่ะเขาเนี่ยจะมาเข้ามาแทนที่ไคลี่เออร์วิงครับแล้วถามว่าไม่ติด All NBA ทีมแบบนี้เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไร มีผลครับนั่นก็คือเขาไม่ได้ตังค์ครับท่านผู้ชมครับเพราะในสัญญาเนี่ยเจสันเททัมครับจะได้เงินเพิ่มจำนวนประมาณ 32 ล้านเหรียญสหรัฐครับถ้าหากว่าเขาติด All NBA ทีมตรงนี้เป็นข้อสัญญาที่ติดไว้กับทีม Boston Celtics นะครับถามว่าทำไมถึงมีสัญญาแบบนี้ก็เพื่อเป็นการอัดฉีดนักกีฬาแหละครับให้เรียกฟอร์มของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรแบบนี้นะฮะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยก็มีหลายคนนะครับที่สมควรจะติดแต่ก็ไม่ติดสักทีครับอย่างทางด้านของเควินดูรันเองที่ไม่ติดนะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บหรือแม้แต่เจมส์ฮาร์เดนนั่นเองครับซึ่งตัวเควินดูรันเนี่ยก็น่าจะบอกว่าไม่เป็นไรกูไม่เอาก็ได้ครับเพราะในวันนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะเขาเนี่ยสร้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสถิติที่กู้ชื่อสร้างชื่อเสียงให้เขามากซะยิ่งกว่าการติด All NBA ทีมอีกนะครับนั่นคือการทำ 49 แต้มในวันนี้นั่นเองครับซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยสถิติดังกล่าวยังเป็นการทำ Triple Double ด้วยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่ทำให้เควินดูรันเนี่ยได้รับการยกย่องมากขนาดนี้นั่นก็คือการลงเล่นของเขาที่ลงเต็มตลอด 48 นาทีของเกมครับเพราะว่าตัวเขาเองมีประวัติการเจ็บเอ็นร้อยหวายนั่นเองครับซึ่งเป็นการบาดเจ็บที่หนักมากครับการที่ให้เขาลงเล่นหนักขนาดนี้มันเหมือนเป็นการฝืนร่างกายนะแล้วก็ทดสอบจิตใจของตัวเองด้วยครับว่าโอ้โหจะทำได้หรือเปล่ามันเสี่ยงเหมือนกันนะและฟอร์มการเล่นของเควินดูรันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยยอมรับเลยครับว่าเขาเนี่ยคือสุดยอดผู้เล่นที่ดีที่สุดนะฮะอย่างทางด้านของเจนนี่เซนโตคอมโปเองหลังจากที่จบเกมแล้วนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์เลยนะครับว่าการหยุดเควินดูรันเนี่ยมันโคตรยากเลยครับไม่ว่าคุณจะทำยังไงก็ตาม คุณไม่สามารถป้องกันเขาได้เลยสิ่งเดียวที่คุณสามารถทำได้ก็คือหวังว่าเขาเนี่ยจะยิงพลาดแล้วก็ยังพูดด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกณขณะนี้ในขณะที่ทางด้านของเลบรอนเจมส์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดว่าเป็นสุดยอดที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ออกมาทวิตนะครับเพื่อบอกว่าเนี่ยครับจง appreciate ความแบบว่า greatest ของเควินดูรันซะณขณะที่คุณยังสามารถดูได้อะไรแบบนี้นะครับและนอกจากเควินดูรันนะครับคนที่ฝืนลงเล่นในวันนี้ก็ยังมีเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็เจฟกรีนด้วยนะครับโดยเจมส์ฮาร์เดนอย่างที่เราทราบกันดีครับตัวเขายังเจ็บ hamstring อยู่ แต่ว่าก็ไปขอให้สตีฟเนชเนี่ยช่วยเอาเขาลงเล่นหน่อยครับโดยสตีฟเนชออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนจะไม่ได้ลงเล่นในวันนี้นะครับเจมส์ฮาร์เดนก็แบบมาแบบว่าให้ผมลงเถอะแล้วก็มาพยายามซ้อมให้ดูครับว่าเขาเนี่ยยังสามารถเคลื่อนไหวได้นู่นนี่นั่น แล้วสตีฟเนชเนี่ยก็ไปคุยกับทีมสตาฟโค้ชครับว่าการที่มีเจมส์ฮาร์เดนอยู่เนี่ยมันก็มีผลดีในทีมเหมือนกันนะแล้วก็จริงๆเจมส์ฮาร์เดนก็ทุ่มเทมาตลอดการที่ให้เจมส์ฮาร์เดนลงไปในสนามวันนี้ก็อาจจะเป็นการตอบแทนความทุ่มเทของเขาก็ได้ แต่ตัวสตีฟเนชเองก็มีเงื่อนไขกับเจมส์ฮาร์เดนนะครับว่าถ้าหากว่าคุณลงไปแล้วเนี่ยทางทีมงานดูแล้วว่าอาการไม่น่าไหวจะเอาออกมาทันที หรือว่าแบบว่าฟอร์มดูไปแล้วเนี่ยทำให้ทีมมันเสียเปรียบลงเนี่ยก็จะเอาออกมาเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเขาเองก็ดิวตกลงกันว่าโอเคงั้นโอเคผมได้ครับอะไรเงี้ยและเจมส์ฮาร์เดนเองก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขายิง 10 ลงไปถึง 1 นั่นเองครับ คือมึงยิงลงแค่ 10%แต่ว่าสิ่งที่เจมส์ฮาร์เดนช่วยให้ทีมบรุกลินเนตเล่นได้ดีนั่นก็คือเรื่องของการ create space นั่นเองครับ เพราะว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยสามารถเรียก double team ได้ คือเรียกให้คู่ต่อสู้มาปิดป้องกัน 2 ตัวทำให้เพื่อนคนอื่นนะมีพื้นที่ว่าง และในวันนี้ครับเจมส์ฮาร์เดนมีถึง 8 assist เลยครับ นี่แหละครับจึงเป็นบทพิสูจน์ว่าการที่คุณจะสามารถชนะเกมบาสเกตบอลได้ไม่จำเป็นต้องทำแต้มเองครับ และอีกหนึ่งคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือเจฟกรีนนั่นเองครับที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขายังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าอยู่ แต่ในวันนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะลงเล่นแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยครับกับการเก็บไปถึง 27 คะแนน ด้วยการยิง 3 แต้มลงทั้งหมด 7 ลูกจากการปล่อยบอล 8 ครั้งครับและตรงนี้นะครับตัวเจฟกรีนเองยังได้ออกมาบอกแบบขำๆด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยระหว่างที่เล่นอยู่เนี่ยเขาลืมอาการบาดเจ็บไปเลยนะครับเพราะว่ามัวแต่สนใจดูฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของเควินดูแรนต์อยู่ครับราวกับว่าคนที่กำลังเล่นบาสอย่างเพลิดเพลินอยู่แล้วก็ลืมไปว่าเมียเนี่ยรอกินข้าวที่บ้าน เนื่องจากฟอร์มการเล่นของเควินดูแรนต์ในครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในรอบเพลย์ออฟเลยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เลยไปดูครับว่ามันมีฟอร์มการเล่นของคนอื่นอีกไหมครับในรอบเพลย์ออฟที่มันสุดยอดนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับทาง NBA เองก็ได้มีการจัดอันดับนะครับไม่ใช่จัดอันดับมันเป็น list ขึ้นมานะว่ามีใครบ้างครับที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรอบเพลย์ออฟนะครับอ่ะเรามาดูคนแรกกันเลยดีกว่านะครับก็คือลูก้าดอนชิชนั่นเองครับกับการแข่งขันรอบเพลย์ออฟรอบแรกในปี 2020 ครับเมื่อปีที่แล้วนั่นเองในเกมที่ 4 นะฮะโดยตัวลูก้านะครับสามารถทำได้ถึง 43 แต้ม 17 rebound 13 assist และในการเล่นวันนั้นครับไม่มีคริสตัปพอร์ซิงกิสคอยช่วยแถมยังมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าอยู่นะครับที่เจ็บมาตั้งแต่เกมที่ 3 และนอกเหนือจากนั้นนะครับลูก้าเองยังยิงลูก winning shot ครับที่พาทีมชนะด้วยนะฮะและตรงนั้นนี่แหละครับทำให้ลูก้าเนี่ยเป็นคนที่สามารถพาทีมดัลลัสแมฟริกนะครับพลิกกลับมาชนะได้หลังจากที่ตามหลังมากที่สุดถึง 21 คะแนน ซึ่งเป็นการพลิกกลับมาชนะหลังจากที่ตามมากที่สุดในประวัติศาสตร์รอบเพลย์ออฟของทีมดัลลัสอีกด้วยครับ มาดูฟอร์มอันดับต่อมานะครับนั่นคือของเลบรอนเจมส์ครับในปี 2012 ที่เจอกับบอสตันเซลติกในเกมที่ 6 ครับ ซึ่งเกมนั้นเนี่ยทางด้านของไมอามี่ฮีทครับตามหลังบอสตันเซลติกอยู่ 3-2 เกม และถ้าหากว่าไมอามี่ฮีทแพ้ในเกมนั้นนะครับมันก็จะเป็นความล้มเหลวมากที่สุดของการรวมตัว Big Three คริสบอสเลบรอนเจมส์แล้วก็ดีเวนเวดเลยครับเพราะว่าแบบว่าปีที่แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เพิ่งแพ้รอบชิงให้กับทีมดัลลัสแมฟริกอีกปีนี้เนี่ยมาตกรอบอีกโอ้โหรับรองครับว่าทีมแตก ซึ่งเป็นเหตุผลครับที่ทำให้เลบรอนเจมส์เนี่ยต้องรีบเอาจริงหน่อยครับและในเกมนั้นนะครับเขาสามารถทำได้ถึง 45 แต้มครับจากการยิงทั้งหมด 26 ครั้งลงไปถึง 19 แถมยังมีอีก 15 rebound กับอีก 5 assist ครับพาทีมเนี่ยชนะในเกมที่ 6 แล้วก็ยังชนะบอสตันเซลติกในเกมที่ 7 จนสุดท้ายเนี่ยทะลุไปได้แชมป์นะฮะอันดับต่อมาครับยังเป็นเลบรอนเจมส์อยู่นะครับแต่ว่าย้อนเวลากลับไปอีกในปี 2007 นั่นเองครับที่เลบรอนเจมส์ครับในวัยเพียงแค่ 22 ปีครับสามารถแบกทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียร์ที่มีแต่ลูกกระจอกมีใครอะไรมั่งก็ไม่รู้ครับเจอกับทีมขาโหดอย่างดีทรอยต์พิสตันครับที่มีประสบการณ์เข้ารอบชิงแชมป์สายมาแล้วถึง 5 ปีติดครับโดยในเกมวันนั้นนะครับทางด้านของเลบรอนเจมส์ทำไปได้ถึง 48 แต้ม 9 rebound แล้วก็ 7 assist กับอีก 2 steal ครับแต่ที่มันน่าประทับใจมากๆก็คือ 30 แต้มสุดท้ายของทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียร์ในเกมนั้นนะครับเลบรอนเจมส์ทำคนเดียวไปถึง 29 แต้มครับ คือคนอื่นมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดเอง แล้วก็ยังอยู่กับเลบรอนเจมส์ครับท่านผู้ชมครับกับ performance การเล่นที่สุดยอดของเขา อาจจะเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดตลอดการเล่นอาชีพของเลบรอนก็ได้ครับ กับเกมที่ 7 ในรอบ final ปี 2016 นั่นเองครับ กับลูกที่ทุกคนต่างจำกันได้ครับ ลูกบล็อกอันเดโกดาล่านั่นเองฮะโดยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าก่อนที่จะถึงเกม 7 เนี่ยตัวเลบรอนเองก็ยังแบกมาแล้วครับในเกมที่ 5 กับเกมที่ 6 นะครับซึ่งในเกมที่ 5 นะครับตัวเขาทำไป 41 แต้ม 16 rebound แล้วก็ 7 assist 3 steal 3 บล็อกแล้วก็ในเกมที่ 6 นะครับก็ทำไปอีก 41 แต้ม 11 assist 8 rebound 4 steal แล้วก็อีก 3 บล็อกครับจนกระทั่งมาถึงในเกมที่ 7 นี่แหละครับที่สามารถทำ triple double ได้ครับกับ 27 แต้ม 11 rebound 11 assist ครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 3 ของบริษัท NBA ครับที่สามารถทำ triple double ได้ในเกมที่ 7 รอบ final ครับและ 2 คนแรกที่สามารถทำได้ก็คือเจอร์รี่เวสครับในปี 1969 และเจมส์เวสตี้ในปี 1988 อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือการเล่นรอบ final ของอเลนไอเวอร์สันในปี 2001 นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมอยู่ดีผมถึงดีดขึ้นมาครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานที่ในการอัดของผมมันไม่มีคนแล้วครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยกล้าที่จะพูดเสียงดังได้ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ท่านผู้ชมเห็นผมเงียบๆเนี่ยผมอัดตอนบ่ายครับมันมีคนทำงานอยู่ผมเนี่ยไม่กล้าพูดเสียงดังครับเดี๋ยวเขาจะหันมามองแล้วมันไม่มีสมาธิ ตอนนี้พออยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ในปี 2001 เนี่ยต้องบอกครับว่าอเลนไอเวอร์สันเนี่ยคือ MVP ของฤดูกาลนั้นครับ แต่ว่าณตอนนั้นเองก็มีคู่หูดูโอที่โคตรมหากาพย์โคตรตำนานอย่างโคบี้แช็กด้วยเหมือนกันทำให้ในรอบ final เนี่ยซิกเซอร์ไม่สามารถที่จะสู้เลเกอร์ได้เลย แต่มันมีอยู่ 1 เกมครับท่านผู้ชมครับก็คือเกมแรกนั่นเองฮะที่ไอเวอร์สันเนี่ยสามารถที่จะแบกทีมครับแล้วก็เอาชนะเลเกอร์ได้ด้วยฟอร์มการเล่นสูงถึง 48 แต้ม 6 assist 5 rebound 5 steal แล้วก็จะมีฉากในตำนานก็คือการเดินข้ามผ่านไทรอนลูนั่นเองครับ
Iverson looked like he was dead in the water. The Sixers by 4.
และอีกหนึ่งข้อที่ทำให้การเล่นของไอเวอร์สันในวันนั้นเนี่ยมันสุดยอดจนมาถึงวันนี้ก็คือ เขาคือคนที่หยุดสถิติการชนะรอบเพย์ออฟรวดแบบไม่แพ้ใครเลยของโคบี้แช็กนั่นเอง เพราะในรอบเพย์ออฟฤดูกาลนั้นนะครับคู่หูโคบี้แช็กเนี่ยตั้งแต่แบบว่ารอบแรกรอบ 2 รอบชิงแชมป์สายเนี่ยไม่มีใครสามารถเอาชนะพวกเขาได้เลยแม้สักเกมเดียวครับมีแค่รอบ final นี่แหละที่มาแพ้ให้ไอเวอร์สันคนเดียว ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนตำนานเซนเซย่านี่แหละครับที่ขอแค่ต่อยพระเจ้าแค่หมัดเดียวก็พอแล้ว แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยกูแพ้หมดกูก็ยอมสำหรับคนที่ไม่ get มุกเซนเซย่าให้รู้ตัวไว้ซะว่าคุณนั้นยังวัยรุ่นอยู่ เชี่ยอย่ากลับมาตะโกนไวๆว่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีเงินที่จะไปเช่าห้องใหม่ครับก็เลยต้องมาอาศัยออฟฟิศเขาอยู่ครับก็ต้องรอแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ และถ้าหากพูดถึงฟอร์มในการเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยก็คืออีกหนึ่งคนครับที่เราจะเป็นจะต้องพูดถึงอย่างแน่นอนครับ ที่ยิงใส่ทีมยูทาห์แจ๊สแล้วก็พาทีมชิคาโกบูลเนี่ยคว้าแชมป์3สมัยติดเป็นครั้งที่ 2 นะครับ โดยในเกมวันนั้นนะครับทางด้านของไมเคิลจอร์แดนครับสามารถทำได้ถึง 45 แต้มเลยนะครับ แต่ที่ไม่น่าประทับใจนั่นก็คือในช่วง 2 นาทีครึ่งสุดท้ายครับไมเคิลจอร์แดนทำคนเดียวถึง 8 แต้มครับแล้วก็พาทีม run ขึ้นมาจุดสุดท้ายเนี่ย steal ในลูกสุดท้ายแล้วก็มายิงนั่นเองครับอันดับต่อมายังอยู่กับไมเคิลจอร์แดนครับแต่เป็นจอร์แดนที่หนุ่มกว่านั้นครับกับตอนที่จอร์แดนเพิ่งเข้ามาในลีกใหม่ๆเลยนะครับวัยเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวเขาจำเป็นจะต้องแข่งรอบเพลย์ออฟกับทีมบอสตันเซลติกที่เป็นชุดของแลร์รี่เบิร์ดครับ ซึ่งว่ากันว่าในชุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของบอสตันเซลติกเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามครับไมเคิลจอร์แดนเนี่ยก็สามารถทำได้ถึง 63 แต้มครับ ซึ่งหลังจากจบเกมวันนั้นนะครับแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยถึงกับต้องเอ่ยปากเลยครับว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยคือพระเจ้าในเกมนั้นครับ เพราะยิงยังไงเนี่ยก็ลงครับไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้เลยจริง ๆ คือเข้าใจไหมตอนนั้นเนี่ยแลร์รี่เบิร์ดเนี่ยได้รับรางวัล MVP 3 สมัยแล้วนะ แต่ว่าไมเคิลจอร์แดนเนี่ยอายุ 23 ปีเองเพิ่งยังเป็นแบบเด็กอยู่ในลีกอะแต่ว่า MVP 3 สมัยมาให้การยอมรับผู้เล่นแบบนี้เนี่ยมันก็คือสุดยอดแล้วล่ะครับ อันดับที่ 2 นั่นก็คือฟอร์มการเล่นของเมจิกจอห์นสันครับในการเล่นรอบ final ปี 1980 ครับในเกมที่ 6 นะที่คาริมอับดุลจาบาเซนเตอร์ของทีมเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บครับไม่สามารถลงเล่นได้ แล้วทีนี้เมจิกจอห์นสันครับจากที่เล่น point guard ก็เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นครับไปเล่นตำแหน่งเซนเตอร์ซึ่งในเกมวันนั้นนะครับจอห์นสันสามารถทำได้ถึง 42 แต้ม 15 rebound แล้วก็อีก 7 แอสซิสต์เลยครับพาทีมเลเกอร์เนี่ยคว้าแชมป์ไปได้ในปีนั้น และเท่านั้นยังไม่พอนะครับในเกมนั้นเนี่ยทำให้เมจิกจอห์นสันครับกลายเป็น rookie เพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ NBA ครับที่ได้รับรางวัล Final MVP และฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือการเล่นของบิลรัสเซลนั่นเองครับโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1962 ครับในการแข่งขันรอบ final เกมที่ 7 ที่บอสตันเซลติกปะทะกับเลเกอร์นั่นเอง ซึ่งในเกมนั้นนะครับตัวบิลรัสเซลสามารถทำได้ถึง 30 แต้มครับแล้วก็อีก 40 rebound ครับท่านผู้ชมครับฟังไม่ผิดครับ 40 rebound ครับท่านผู้ชมครับเป็นเหตุผลที่ทำให้บอสตันเซลติกเนี่ยสามารถคว้าแชมป์เป็นปีที่ 4 ติดต่อกันได้ในปีนั้นครับและตรงนี้เนี่ยมันน่าเสียดายครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีการจดบันทึกสถิติของการบล็อกนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการจดสถิติแล้วเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีอย่างน้อยประมาณ 10 ครั้งครับและนี่คือฟอร์มการเล่นอันน่าประทับใจที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของ NBA รอบเพลย์ออฟนะครับแล้วสำหรับฟอร์มของเควินดูแรนต์ในวันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่าเควินดูแรนต์เนี่ยควรไปอยู่ในจุดนั้นอันดับที่เท่าไหร่กัน อันนี้ผมขอแก้จากคลิปที่แล้วหน่อยนะครับที่ผมเคยพูดว่าเจ็บเอ็นร้อยหวายหรือ ACL ในคลิปนั้นเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่า ACL กับ เอ็นร้อยหวายเป็นอาการบาดเจ็บเดียวกันนะผมแค่กำลังจะสื่อว่าการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายกับ ACL เนี่ยมันหนักพอๆกันครับมันเป็นประเภทเดียวกันที่แบบว่าสามารถดับฝันของนักกีฬาได้แบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกนะว่านี่ครับ ACL ไม่ใช่เอ็นร้อยหวายอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมเลยมาขอแบบว่าแก้เพิ่มนิดนึงเผื่อแบบว่ามีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันอะไรแบบนี้นะฮะ